ไป มันเริ่มคุ้นเคยกับรถแล้ว
ยอดเลยผูกมัดรัดตึงนิ่งมากเลยกระล็อก เก่งมากเลยในกระล็อกเนี่ย แน่นอนนะ คุณลำโพเป็นไง
ดัดแปลงมาจากรถเข็น
ครับ ลากได้
ลองดู
โอ้ใส่ได้น่ารักจริงๆ โอ้ให้ใส่ด้วย ถือว่า
ถือว่าเลิกดี
แกถือว่าเลิกดีโอ้
ผมไปหลวงกระโดดเลย
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนี่
ครั้งแรกที่จะได้ ลากรถม้า
ยังไม่รู้ว่าได้ลากไหม
จะให้ลากไหม ห้ามตื่นนะลูก ยังรอเลย นะกระล็อกกระล็อกน่ารักอยู่แล้วได้อยู่แล้วแค่ลากรถม้า ครั้งแรกครับนี่เลยโอ้นี่ต้องใส่อย่างนี้ อ๋อเป็นเบลต์อย่างนี้อ๋อ มีต้องรัดเข็มขัดอย่างนี้นะครับ
เดินหน้านะเดินหน้านะ
ยอด
เดินหน้าถ้าดูที่
อ๋อ ยอดเลย อันนี้รัดแน่นไหมครับพี่
ครับต้องแน่นพอสมควร
เอาแน่นเลยใช่ไหมครับ ทำมาจากสายเบลต์เข็มขัดนิรภัย นี่ อันนี้เย็บเองเลยใช่ไหมครับ
เย็บเอง
เย็บกับมือเลย ใช้ต้องลนไฟไหมครับเข็มเย็บกระสอบ
ไม่ต้อง
ก็เย็บแทงเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
มัน ครับ
อ๋อ สุดยอดเลยครับ ตัดเข็มขัดเองเลยตัดเบลต์ แน่นอนจริงๆ สุดยอดสุดยอด แน่นอน อ๋อต้องอันนี้ เชือก อันนี้เอามีประโยชน์ยังไงครับตัวนี้
เอาไว้รัด
อ๋อเอาไว้รัดนี่เฉยๆครับ อ๋อ
เดี๋ยวไปละเอานนเทียบ
ครับ
ไม่รู้มัน
นิ่งเลยไม่ขยับเลยน่ารัก
ครับ ถ้ามันให้เทียบสบาย
น่ารักมากลูกน่ารักมาก
เอา มุกมา มาตามนี้
นะครับ นะครับลากเบลนะครับ
ลุกให้ทุ่ง
นะครับครั้งแรกของกระล็อก ในการ
มันนิ่งเลย
โอ้น่ารักมากเลยให้ใส่ให้ใส่ ไม่กลัว โอ้ เก่งมากเลย ปกตินี่ มันแล้วแต่ม้าใช่ไหมครับ
ครับมันแล้วแต่ม้า
ครับ
บางตัวปฏิเสธของหลวงปฏิเสธแบบ
ม้า อ๋อ
ไม่สนเลย
อ๋อ การ
มันแล้วแต่
ครับไม่ให้พันธนาการ สุดยอดเลยโอ้ดี อย่าขยับลูกอย่าขยับกระล็อกน่ารักมากเลยนายเก่งมากเลยครั้งแรกเลยครับเนี่ย สุดยอดเลยเก่งมากโอ้ให้กำลังใจนี่
ครั้งแรก จะแปลงคออยู่ จะแปลงคอ
เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากกระล็อก
ได้ลากเป็นเดี๋ยวเวลาพ่อไปอยู่ที่นู่นจะได้ใช้งาน
โอ้ลากเป็นแล้วเนี่ย
อย่าออกงาน
เดี๋ยวใช้งาน
เดี๋ยวถ้าเอาไปตัดได้
ลาก
เดี๋ยวออกงาน
ขึ้นรถลากได้นะรถม้า
ชัยยาเขากำลังจะ ฟอร์มทีมอยู่ครับ
นี่ก็เรียกว่ารถม้าของแท้แล้วเนี่ย
อันเล็ก อันเล็กนี่พุกอันนี้มาได้ดิ เอามาพี่พุกเอามาครับ
สุดยอดเลย
ไม่เป็นไร แค่ลองแค่ลอง
อันนี้ก็ต่อขึ้นจากรถ
รถเข็นรถรุนก็เรียกที่บ้านผม
ร ถรุนนะครับ
เรียกรถรุน
รถรุนเนี่ยครับรถรุนรถใสเนี่ยครับ พวกนี้ครับที่เอามา ต่อเพิ่ม
ดัดแปลง
ต่อคานเพิ่มนี่ สุดยอดเลยครับมีการปรับนำไปใช้ อย่างเท่เลย สุดยอดเลยกระล็อก <laughs> นิ่งเหมือนเคยใช้เลย เหมือนเคยทำเหมือนเคยใส่เลย
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้คือผูกดีๆใช่ไหมครับอ๋อนี่มีที่รัด
ของเมืองนี่เขารัดเลยของเราต้อง
มีที่คล้อง ครับ ของเราผูกเงื่อนไว้ก่อน
บ้านๆ
อ๋อ ต้องให้ห่างจาก ท้ายม้าประมาณ
ต้อง
2 ฟุตนะครับ
จริงๆก็ห่างกว่านั้นอีกนิดก็ได้ครับ
ได้ครับ อ๋อจริงๆห่างกว่านี้ก็ได้นะครับ
แต่นี่ทำไว้เผื่อสองตัวตัวเล็กด้วย
อ๋อ โอเค ยอดเลยผูกมัดรัดตึงนิ่งมากเลยกระล็อกงานเก่งมากเลย <laughs> ยอดเลย อันนี้รัดเพิ่มเพื่อให้แน่นใช่ไหมครับ หรือว่า
ให้มัน ช่วยรับน้ำหนัก
อ๋อช่วยรับน้ำหนักอีกเส้นหนึ่งอ๋อ
อีกนิด อีกตัวหนึ่ง
คือไม่ทิ้งน้ำหนักไปที่ม้า
ครับอ๋อครับ
ทิ้งมาที่หลังมันด้วย
ครับ ก็คือปกตินี่ก็ให้อยู่ในตรงหนอกตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค มีสีขาวนี่ไม่รู้มาจากไหน <laughs> สองจุด
สองจุดเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนสองข้าง ตอนแรกเป็นแผลครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นแผลก็น่าจะใช่ค่ะเพราะว่า
ครับ เป็น แผลจากการมุดไปเที่ยว
คอพังงะ
อ๋อ
ครับ
คอ
เป็นลอดลวดหนามมาเป็นแผลตอนแรกอะ แล้วหลังจากนั้นก็มีไอ้ขาวๆขึ้น สุดยอดเลย สุดยอดเลยนี่เป็นทำอะไรมาเนี่ยเป็นโรคที่แผลอีกแล้วเนี่ย
อืมนู่นก็เป็นเต็มไป
โอ้มีต้องผล
นี่นะ
หมดเลย
มุด
สองตัวนี้ สองตัวนี้ได้แผลตลอด
เล่นกัน สองตัวนี้ได้แผลตลอดเลย
ของไอ้ไลท์นี่ตรงนี้ข้างคิ้ว
ครับ หยอกกัน
มันหยอกกัน
ครับ
ทั้งวันทั้งคืน
สุดยอดเลยอู้ แน่นอนจริง
ตัวอื่นมาช้าช้า
นี่ก็ ใส่เหล็กปากโอเค
อันนี้ของมันเนี่ย
ใส่เหล็กปาก
อันนี้ของมันเนี่ย
ง่ายมากเลย นี่
โอ้ง่าย
โอ
น่ารักแล้วเดี๋ยวนี้
้ น่ารักใส่ง่าย นี่สายบางเหียนอ๋อต้องคล้องตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ใช่หนังสิ
คล้องตรงนี้โอเค ออกแบบมาแล้วนี่ไง
ที่จุงเดิน
ไม่
เอาน้องขึ้นหนัง
ที่นั่งว่ะ
ที่จุงเดินนี่
ไหนผมลองนั่งหน่อยครับ
เดี๋ยวต้องให้บังคับก่อน
แล้ว เพราะว่าอ๋อนะครับ
จะพยายาม
อันนี้คือกลัวมันวิ่ง
ไม่ต้องบังคับหน้าพี่
พรวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่นะ
ลองก่อนค่ะเพราะ
อ๋อ
เพราะมันไม่คุ้น
ไม่รู้
อ๋อนี่เดินได้แล้วครับนี่ไง
ถ้าแบบนี้สบาย
น่ารักนะเนี่ย
ถ้ามันไม่วิ่งแบบนี้สบาย
ครับ มันไม่ตื่น
ครับ
ครับ
มันก็จะเดี๋ยวเวลามันตึ้ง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 เนี่ยมันจะตื่น
อ๋อ
เวลา รถเนี่ยมันไป
กระแทกใช่ไหมครับอ๋อ
เผื่อมันตื่นนะคะ
โอเค ก็แบบ ตกใจก็ตระหนกเนี่ย โอเคนี่คือการฝึกนะ ใช้ได้ใช้ได้ผลงานดีครับ
ถ้าแบบนี้สบายครับ
ครับ
เราจะลองที่แล้ว
ว่าน่าฝึกง่ายมากเลยเนี่ย
ไม่มายังรบโพ
เร็วลูก
ห่วงกินห่วงกิน <laughs> ห่วงกินอยู่
ยากเพียบแต่ว่า
น่ารักเลย
อยากกิน
แต่นี้ยาเยอะ
เฮ้ย
ขึ้นแล้วครับนี่ไงเดินได้แล้ว
ไป ไป
เก่งมากเลยกระล็อก
เก่งเว้ยไป
เนี่ย
เก่งจริงครับไป
ไปได้แล้วนะ แน่นอนจริง ลากได้แล้วนะครั้งแรกลากได้เลยเนี่ย สุดยอดเลย นี่ไง สุดยอดเลย
ไป ไป
อ๋อตกหลุม
มาล้ำ มันเป็นเรื่องปกติครับไป ไม่ไหว ต่อไป มุกไปลากให้ทีก่อน
อ๋อมันติดลม
ลากออกตรงนู้น
มันติดลมอ๋อ ติดลมมันไม่เดิน
ลากไปตรงลงไปเลยไป
ไปดูท้าทายเอาอ่ะ
วางยก
ดูท้าทายนู่นดีวะ
ดูนะ นานไป เฮ้ย ไป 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 ไปเอาถอยถอยเอาถอยถอย
ถอยถอย
อยากถอยถอยไป เอาแต่ที่ปฏิเสธที่จะมาคนนะ ไป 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 ใส่นี่ออกสิ ไป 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 ต้องให้ได้เลยไปได้ ได้ ได้ได้ได้
เก่งมากเลย
ต้องเข้าใจ
สุดยอดเลย
ไป อย่าทิ่มทะเลาะนะ
อ่า
นี่ผมแกล้งมันให้น้ำหนักมันเพิ่ม
ครับครับ อ๋อ อ่าครับมาแล้วครับนี่เพิ่มน้ำหนักให้ครับ
ไป เพิ่มน้ำหนักครับ
เพิ่มน้ำหนักให้ เดี๋ยวก็จะวิ่งแล้วนะครับ <laughs> เพิ่มน้ำหนักให้3 คนนะครับนี่
ต้องเพิ่มนะ มันมีอาการต่อต้านเล็กๆ
มีอาการต่อต้านเริ่มได้แล้ว เริ่มรู้เริ่มนี้เริ่มชินครับ
เริ่มเข้าใจน้ำหนัก
เริ่มเข้าใจน้ำหนักครับ ลากได้ครับสบายเลยครับลากได้10 คนก็ลากได้ครับเนี่ย
ลากได้เพราะน้ำหนักมันอยู่ที่ล้อยิ่งถ้าสี่ล้อยิ่งง่ายใหญ่
ครับอ๋อ นะ เป็นไงคุณครูล้มโพ
เป็นไงน้ำพล
สนุกไหมอ่ะ
เอาแล้วตอนนี้ไม่สนุกแล้วเดี๋ยวตื่นเต้นครับเพราะม้าจะปฏิเสธเพราะมันหนักไว้เลย
ขี่รถม้า <laughs> มันหนัก
เตรียมสละยานด้วยน้ำพล
อ๋อ เป็นอะไรเนี่ยกระโดดแล้วใช่ไหมครับ
ไปไป
อ่า
ไปไปไป ไป แต่เดี๋ยวต่อไปผมทำโชค
ครับ
ไปไปนี่มัน ไป
ท่ามกลาง
นี่มันใหญ่ๆแบบใหญ่ๆแบบนี้มันลากง่ายเลย
สวนยาง <laughs> สุดยอดแล้วเนี่ยลากได้เลยครับ3 คนครับสบายเลยครับเนี่ย10 คนก็ได้ครับอย่างเงี้ย
โอ้ยเดินดัง20 โลสบายสบาย
นี่ครับ
ไป
กลับไปถ้าไปอยู่นครพนม นี่คือบรรทุกกระสอบข้าวสารได้เลยครับเนี่ย
ได้จากทุ่งนาได้เลยใ
จากทุ่งนานะ
ส่ล้อรถไอ้รถยนต์ก็ได้มันจะได้ไม่หล่มโคลน
นะ ครับนี่โอ้โหเก่งมากเลยนะกระล็อกเนี่ย แน่นอนนะ คุณลำโพเป็นไง ฮะ
เยี่ยมไหมลูก
ดีค่ะ
ดี
เยี่ยมไหม
เยี่ยมมาก
มากอ๋อยอดเยี่ยม
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมตะกะล็อกเยี่ยมไหม
เยี่ยมมากเลย
ยอดเยี่ยมนี่ไง
อย่านั่งเผลอนะครับ
อืม
เพราะครั้งแรกของมันเดี๋ยวมันจะสละยาน
เดี๋ยวมันจะสละใช่ไหม
เดี๋ยวมันพึดพัดพึดพัดขึ้นมา
พุทธ นี่ครับกระล็อกเลี้ยวเป็นนะครับเลี้ยวได้นะครับนี่ไง โอ
ได้ครับไปไปไป
้ เก่งมากเลยเนี่ย
ไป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 
เลี้ยวได้โอ้สุดยอด
ไปไปไปอย่าเบียดอย่าเบียดเว้ยเฮ้ยไป
ระวังขา
เยี่ยม
ระวังขา โอเค
ไม่เฉียดเราพ่อดึงไว้แล้วฟังแล้วเมื่อกี้มันปฏิเสธมันยังปฏิเสธไอ้รถอยู่
ครับ
อันนี้มันเริ่มคุ้นเคยกับรถแล้ว มันไม่ปฏิเสธ เมื่อกี้มันต่อต้านเรื่องไอ้รถอยู่